สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls วันนี้เราจะมาเปิดตู้ฟรีกัน ก็ตู้ฟรีที่เราจะเปิดก็จะเป็นตู้ที่สามารถเปิดได้ทั้งหมด สิบ วันเนาะ โดยในวันที่ สิบ เนี่ยเขาจะการันตีตัวละคร ห้า ดาวให้เรา หนึ่ง ตัว ก็เราสามารถกดได้ สิบ วันก็ไปลุ้นเอาเนาะว่าเราจะได้ใคร แต่เดี๋ยวขอดูกันว่ามี คือเขาเนี่ยออกได้ทั้งตัวละครเทศกาลแล้วก็ตัวละครที่ออกจากตั๋วเนาะ โดยตัวละครก็มีประมาณนี้เหรอ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่เรามีเกือบหมดแล้วแหละ ยกเว้นโนโซมิ บาลากันอะไรพวกนี้ที่เรายังไม่มีเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สิบ วันจะออกตัวที่ไม่มีได้หรือเปล่า เพราะเราค่อนข้างเกือบหมดเนาะที่มีแล้ว โอเคไปลุยเลยวันแรก ดูสิ ออกไหม ไม่ เงียบ โอเค เดี๋ยวไปดูวันถัดไป มา ตู้ฟรีวันที่สอง ดูสิ จะได้อะไรไหม ค่อนข้างออกยากพอสมควรอยู่แล้วนะสำหรับตู้ฟรี ออกปฏิเสธ จะออกตัวที่ไม่มีหรือไม่
どうした？もっと俺を楽しませろ。
กิมจออีกแล้วเหรอ
ようこそ。
น่าจะมีตัวเดียว โอเค วันที่สองก็ได้เป็นกิมจอมาเนาะ อ่ะ วันที่สามมาดูกันว่าจะออกลุงหรือเปล่า เมื่อวานออกไปแล้วนะวันที่สอง ลุง เป็น
仮面ってのはこいつのことかよ。
อ๋อ กำลังนึกชื่ออยู่ชื่ออะไรนะ เลิฟ ตัวเดียว เลิฟตัวนี้ก็ลิงก์ดีนะ เป็นตัวสังเวียนเล่นสนุก โอเค ก็เดี๋ยววันถัดไป มาวันที่สี่ ดูสิว่าออกมาสองวันติดต่อกันแล้ว วันที่สี่ไม่น่า ไม่น่ามาแล้วไหม โอเค วันนี้ไม่ได้อะไร วันที่ห้าไป ดูซิจะได้อะไรไหม โหลดนานซะด้วย ไม่รู้ ไม่ปฏิเสธ อุ๊ย กำลังจะบอกว่าปฏิเสธ มาเฉยเลย
滑稽じゃな。
บาระกัน
死神でも
ซึ่งได้จากตัวไปแล้ว
死には恐怖するものらしい。
ออกมาทำยัง อุ้ยมีตัวด้วย
用意してもらった服なんだけど、似合ってるかしら。
โอ้ขอลูเคียไม่ได้เหรอมีคูวีแล้ว ได้สองตัวเฉย โอเค มาวันที่หกมาดูสิว่าจะออกลุงไหม จริงๆก็ออกมาบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ครั้งนี้ เพราะหลายๆรอบก็ไม่ค่อยยอมออก ลุงด้วย
滑稽じゃな。
บาลากันอีกเร็ว
死神でも死には恐怖するものらしい。
รู้สึกจะมาบ่อยแปลกๆนะตั้งแต่ออกมาเนี่ย บาลากันล่างเนี่ย อยู่ก็จะห้าทับห้า โอเค มาวันที่เจ็ด ค่อนข้างได้เยอะกว่าทุกครั้งที่กดมานะ ออกหลายวันอยู่ วันนี้จะออกอีกหรือเปล่า ผีเสื้อสามตัว เงียบ พักหลังผีเสื้อสามตัวนี้หลอกบ่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาวันที่แปด ดูสิว่าจะได้อะไร ไม่ ไม่น่าได้แล้วแหละ ได้มาเยอะเหมือนกันนะ หลายวันที่ผ่านมา โอเค ทอง วันที่เก้า ก่อนการันตีดูซิจะได้ลุงหรือเปล่า ได้มาหลายวันอยู่นะ ครั้งนี้ค่อนข้างออกลุงเยอะประมาณหนึ่ง ไม่มีละ เป็น เดี๋ยวไปลุ้นว่ามันการันตีจะได้อะไร อ่ะ วันที่สิบแล้วเนาะ ก็การันตี เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ตัวการันตีเป็นใครและจะได้มากกว่าการันตีหรือเปล่าเนาะ ยังไงก็เปอร์เซ็นต์ซ้ำมันค่อนข้างสูงเนาะ เพราะเรามีเยอะเกือบหมดแล้ว
楽しくて少し
อ๋อ
はしゃぎすぎちゃいましたね。
อ๋อ ฮินาโมริได้บ่อยเวอร์ ตัวเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าสิบวันเราได้ใครมาบ้าง อ่ะ ก็สิบวันเนาะ เราได้ทั้งหมดหกตัวละครนะ ก็คือตั้งแต่กิมจอนะ ก็มีได้กิมจอ มีโล มีเลิฟ ไม่ใช่โล เลิฟ แล้วก็บารากันได้ซ้ำมาด้วยเนาะ แล้วก็เป็นซันงิคุฮินาโมริก็ประมาณนี้เนาะ rate ก็ หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ สำหรับเราก็ค่อนข้างเป็น rate แบบ เออ ก็ดีกว่าทุกครั้งนะ ปกติตู้ฟรีไม่ค่อยได้อะไรเลย แต่ครั้งนี้ก็ออกดี แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ซ้ำแหละ ตัวละครมีเกือบหมดแหละ อ่ะ ก็สำหรับตู้ฟรีก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครได้ตัวละครไหนบ้างก็มาพูดคุยกันได้เนาะ ก็เท่านี้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย